เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ มีมที่ชิซุกะอยู่ดีๆก็กลายเป็นสายโหด ที่กลายมาเป็นมีมกวนๆฮาๆมากมายนั้น จริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากไหนกันแน่ แล้ววันนี้ทาง Cat Tales จะไปไขปริศนาให้เพื่อนๆกันครับ ถ้าเกิดผมเริ่มจากเรื่องที่ทุกคนไม่น่าจะรู้ และน่าจะเหวอกันหลายคนก็คือ จริงๆแล้วชิซุกะที่เพื่อนๆเห็นกำหมัดพร้อมบวกอยู่จริงๆแล้ว ไม่ใช่ชิซุกะครับ แต่เป็นโนบิตะโว้ย ใช่แล้วฮะ โนบิตะกำลังใช้ร่างชิซุกะอยู่นั่นเอง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเพื่อนๆจะเห็นกันใช่ไหมครับว่า ตัวของชิซุกะนั้น ความจริงแล้วเธอเป็นคนที่มีนิสัยเรียบร้อย และอ่อนโยนมากๆ แล้วเพราะอะไรกัน มันถึงได้มีภาพมีมของชิซุกะสายโหดออกมา และมันเพราะอะไรกัน เจ้าโนบิตะถึงได้ไปสลับร่างกับชิซุกะได้คำตอบมันอยู่ตรงนี้ฮะ นั่นคือมีมที่เพื่อนๆเห็นนั้น ความจริงแล้วมันก็คือฉากส่วนหนึ่งในแอนิเมชัน Doraemon ตอนเชือกสลับร่าง หรือเชือกสับเปลี่ยนฮะ โดยเจ้านี่มันถือเป็นของวิเศษประเภทเชือกอีกหนึ่งอย่าง ที่ปรากฏมาให้ได้เห็นในหลายๆตอนเลยครับ เช่นแอนิเมชันตอนเชือกสลับร่าง และตอนผมคือมาริจัง ทั้งในเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และปี สองพันห้า แอนิเมชันตอนจับตัวคุณแม่ในปี สองพันห้า รวมไปถึง Doraemon ในเวอร์ชันภาพยนตร์ ตอน Stand by Me Doraemon เพื่อนกันตลอดไป สอง อีกด้วยฮะ คือเรียกได้ว่าปรากฏออกมาให้เห็นบ่อยมากๆ โดยมีมที่เราได้เห็นเห็นกัน จะเป็นฉากที่มาจากในแอนิเมชันตอนเชือกสลับร่าง ในเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเองฮะ โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คือผมยังไม่เกิดเลยฮะ ซึ่งสำหรับเจ้าเชือกสลับร่างนี้ มันจะมีหลักการทำงานอยู่ฮะ ก็คือ เพียงแค่ให้คนสองคนที่ต้องการจะสลับร่างกัน จับปลายเชือกของทั้งสองฝั่งเอาไว้ หลังจากที่เชือกเริ่มทำงาน เพียงแค่พริบตาเท่านั้น ทั้งสองคนก็จะสลับร่างกายกับอีกคนได้อย่างง่ายดายครับ แต่ทว่าทำการสลับได้แค่ร่างกายเท่านั้นนะฮะ ทั้งวิญญาณ ลักษณะนิสัย และสภาพจิตใจภายในร่างกายยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง และถ้าหากต้องการจะสลับร่างคืนเหมือนเดิม ก็เพียงแค่จับปลายเชือกทั้งสองด้านเหมือนตอนสลับร่างครั้งแรกนี่แหละฮะ แต่ทว่าในเวอร์ชันภาพยนตร์ Stand by Me สอง นั้น เจ้าเชือกนี้มันจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่แปลกออกไปครับ นั่นก็คือถ้าหากเจ้าของร่างทั้งสองไม่รีบสลับร่างกลับภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง มันจะทำให้เจ้าของร่างนั้นหมดสติและสูญเสียความทรงจำสำคัญไปได้นั่นเองฮะ โอ้โห เอาจริงๆเป็นข้อจำกัดที่โหดร้ายเอามากๆ เอาละฮะทีนี้เรามาดูกันครับว่าตกลงแล้วเรื่องราวต้นกำเนิดมีมชิซุกะนี่มันเป็นมายังไงกันแน่ เริ่มเรื่องเลยก็คือ ในวันหนึ่ง ชิซุกะจังที่ปกติแล้วเธอเป็นคนนิสัยเรียบร้อย และอ่อนโยน จู่ๆเธอกลับรู้สึกว่าบางทีการเป็นผู้ชายนั้นอาจจะดีกว่าการเป็นผู้หญิงฮะ นั่นก็เพราะว่าในระหว่างทางกลับบ้าน เธอได้เห็นไจแอนท์และซูเนโอะกำลังปีนต้นไม้อย่างสนุกสนานเลยฮะ นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกอิจฉาที่ผู้ชายสามารถเล่นอะไรผาดโผนแบบนั้นได้ โดยที่ไม่มีใครว่าอะไรนั่นเองฮะ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นโนบิตะที่ได้ยินแบบนั้น จะพยายามปลอบใจชิซุกะประมาณว่า บางทีการเกิดเป็นผู้หญิงมันก็มีข้อดีเหมือนกัน เช่น เล่นเบสบอลไม่เก่งก็ไม่มีใครว่าอะไร จากนั้นโนบิตะจึงพยายามตามหา Doraemon เพื่อขอเชือกที่ช่วยให้เขาสลับร่างกันได้ถึงแม้ในตอนแรกชิซุกะก็จะดูลังเลแต่สุดท้ายก็ยอมสลับร่างกับโนบิตะในที่สุดฮะหลังจากที่ทั้งสองได้ทำการสลับร่างกายกันเรียบร้อยแล้วทางด้านชิซุกะที่อยู่ในร่างของโนบิตะก็รีบวิ่งดิ่งไปที่ต้นไม้บนภูเขาทันทีเลยฮะถึงแม้ว่าเธอจะแอบเขินอายอยู่บ้างที่ได้อยู่ในร่างของโนบิตะแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ได้ปีนต้นไม้ตามความตั้งใจของเธอเองได้สำเร็จฮะและเธอก็รู้สึกทึ่งมากๆกับวิวทิวทัศน์ของเมืองที่มองเห็นจากบนนั้นเพราะมันเป็นภาพที่ทั้งชีวิตของเธอไม่เคยเห็นวิวจากมุมนี้เลยนั่นเองฮะนอกจากนี้ชิซุกะในร่างของโนบิตะยังได้ไปเข้าร่วมแข่งเบสบอลกับไจแอนท์และซูเนโอะด้วยฮะและที่สำคัญคือเธอเล่นได้ดีมากๆอีกด้วยถึงขนาดที่เธอสามารถทำแต้มให้กับทีมไจแอนท์ได้เลยนะครับตรงนี้เรียกได้ว่าเธอทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าโนบิตะตัวจริงซะอีกส่วนทางด้านเจ้าโนบิตะที่อยู่ในร่างของชิซุกะนั้นก็ได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกฮะโดยระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับคุณครูและเดคิสุงิรวมไปถึงบรรดาเหล่าเพื่อนๆของชิซุกะด้วยแต่ทว่าเจ้าโนบิตะกลับไม่สามารถเข้ากับเพื่อนๆของชิซุกะได้เลยฮะหรือตอนที่เขาเข้าไปดื่มน้ำชากับคุณแม่ของชิซุกะคุณแม่ของชิซุกะเองก็ยังรู้สึกแปลกๆด้วยครับว่าทำไมลูกสาวของเธอถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้และก็อย่างที่บอกไปฮะว่าเจ้าโนบิตะคือไม่สามารถเข้ากับเพื่อนๆของชิซุกะได้เลยและตรงนี้นี่แหละฮะที่เป็นจุดกำเนิดมีมของชิซุกะสายโหดนั่นเองคือเรื่องมันมีอยู่ว่าในตอนแรกเขาก็พยายามจะยืนฟังพวกเพื่อนสาวของชิซุกะที่กำลังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องหนังรักกันอย่างสนุกสนานฮะแต่เป็นเพราะเขาคิดว่าการพูดคุยเรื่องหนังรักอะไรนี่มันน่าเบื่อเกินไปในตอนนั้นเองเขาก็เลยบอกกับเหล่าเพื่อนสาวว่าให้เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าซึ่งเขาดันบอกว่าเขาไปดูหนังคาวบอยและหนังกังฟูที่มีฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดมาแถมเจ้าโนบิตะยังทำท่าประกอบให้แก๊งเพื่อนสาวดูอีกด้วยฮะซึ่งตรงนี้แหละฮะเลยทำให้เราได้เห็นชิซุกะจังในเวอร์ชั่นที่ทำท่าทางแปลกๆคือมีทั้งควงเชือกแบบคาวบอยและทำท่าทางเตะต่อยคือมาครบเลยฮะจังหวะนี้คือบอกได้คำเดียวเลยครับว่าทำเอาปวดหัวสุดๆชิซุกะจังที่แสนเรียบร้อยย่อยยับเพราะแกคนเดียวเลยโว้ยคือมันย่อยยับถึงขั้นที่ว่ามีคนแคปจังหวะนี้เอาไปทำเป็นมีมชิซุกะอยากต่อยหน้าคุณที่เพื่อนๆได้เห็นกันบ่อยๆนั่นแหละฮะแถมเจ้ามีมนี่ก็ยังถูกนำไปใช้อย่างเยอะเลยทีเดียวทีนี้หลังจากที่เรื่องทุกอย่างได้ดำเนินไปเรื่อยๆเจ้าโนบิตะก็เริ่มคิดได้แล้วฮะว่าการเป็นคนอื่นนั้นมันยากมากและเขาก็เริ่มคิดถึงร่างเดิมของตัวเองขึ้นมาครับโนบิตะจึงได้ขอร้องให้ชิซุกะช่วยสลับร่างของเขากลับคืนมาซึ่งในตอนแรกชิซุกะก็กำลังสนุกกับชีวิตใหม่ก็ได้ปฏิเสธจะกลับร่างเดิมไปซะงั้นแต่แล้วเหตุการณ์วุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นฮะนั่นก็คือชิซุกะในร่างโนบิตะเธอไม่ได้รู้สึกลังเลที่จะอาบน้ำเลยฮะนั่นเลยทำให้เธอได้เห็นร่างเปลือยของโนบิตะแบบเต็มๆแต่แล้วจู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่าร่างจริงของเธอในตอนนี้มันไปอยู่กับโนบิตะนั่นเลยทำให้เธอถึงกับบุกเข้าไปในห้องน้ำที่โนบิตะร่างชิซุกะอยู่และไม่ยอมให้เขาถอดเสื้อผ้าเด็ดขาดเลยฮะจนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ตกลงที่จะกลับคืนสู่ร่างเดิมของตัวเองเจ้าโนบิตะนี่ถึงกับรู้สึกโล่งอกขึ้นมาเลยทันทีและพวกเขาก็ได้ค้นพบความจริงที่ว่า การได้เป็นตัวของตัวเองนั้นมันดีที่สุดแล้วแหละครับอย่าไปอยากเป็นใครอีกเลยขอร้องก่อนที่ตอนนี้จะจบลงไปนั่นเองซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าแอนิเมชัน Doraemon ในตอนนี้ถือเป็นตอนที่เริ่มรู้จักกันอย่างแพร่หลายขึ้นมาในช่วงนี้เลยแหละฮะก็เพราะว่ากระแสมีมชิซุกะจะต่อยหน้าคุณที่เริ่มดังขึ้นมาและเริ่มมีคนเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆในโซเชียลเอ่อถึงแม้ส่วนใหญ่มักจะถูกเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่พร้อมจะบวกตลอดเลยก็ตามนะฮะและถ้าเพื่อนๆได้ลองเข้าไปดูในแอนิเมชันตอนเชือกสลับร่างในเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทางภาคไทยและภาคญี่ปุ่นต้นฉบับแล้วล่ะก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าในตอนที่ทั้งคู่สลับร่างกันเสียงพากย์ของทั้งสองตัวละครก็ได้มีการสลับกันไปด้วยเช่นกันฮะซึ่งเอาจริงๆผมว่าตรงนี้มันทำให้แอนิเมชันมีความสมจริงมากขึ้นไปอีกด้วยนอกจากนี้เรื่องราวในตอนนี้มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชิซุกะที่แตกต่างไปจากภาพลักษณ์ปกติเมื่อเธออยู่ในร่างของโนบิตะรวมไปถึงยังได้รับความรู้สึกนึกคิดลึกๆในใจของเธอเองด้วยครับว่าจริงๆแล้วเธอเองก็อยากจะลองใช้ชีวิตผาดโผนแบบเด็กผู้ชายดูบ้างซึ่งในประเด็นนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันครับว่าความจริงชิซุกะกับโนบิตะอาจจะไม่จำเป็นต้องสลับร่างกันก็ได้เพราะตัวของชิซุกะที่เป็นผู้หญิงเองเธอเองก็สามารถปีนต้นไม้และสามารถเล่นกีฬาต่างๆได้เหมือนกันซึ่งตรงนี้ผมมองว่าในบางทีแอนิเมชันอาจจะตั้งใจนำเสนอมุมมองที่ต่างออกไปเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าจริงๆแล้วการอยากเป็นคนอื่นมันไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่การเป็นตัวของตัวเองต่างหากที่ทำให้เราเป็นอิสระได้อย่างเต็มที่นั่นเองเพราะงั้นเราอย่าไปอยากเป็นใครให้มันวุ่นวายกันเลยครับเอาล่ะฮะและนี่ก็คือที่มาทั้งหมดของมีมชิซุกะสายโหดที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่บ่อยๆในโลกโซเชียลซึ่งผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันฮะถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า